สบายดีอันนี้คือวิธีการที่สมกาแฟที่แทบแล้วก็ทึกต้องที่เฮาสมแล้วกินแล้วมีรสชาติและกลิ่นหอมเนาะก่อนอื่นเขาต้องใส่น้ำอุ่นเพื่อจอกของเขามันมีความอุ่นขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็จิบซองกาแฟแล้วก็ทอกเข้าไปใส่น้ำเล่อเดียวก่อนหลังจากนั้นเขาก็ถอกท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 อกเข้าไปทอกเข้าไปทอกเข้าไปเบิดเบิดซองกาแฟทอกเข้าไปเบิดซองกาแฟแล้วเขาก็คน คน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 ไปคนมาคนไปคนมาแล้วก็คนอีกคนแล้วก็คนอีกคนแล้วก็คนอีกคนอีกคนไปคนมาแล้วก็เบิ่งมามันแตกมันแตกมันลายเป็นทางการแล้ว หลังจากนั้นเขาก็โคนโคนโคนบุเซาจกเพื่อก็โคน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 บุเซาแล้วเขาก็เพิ่มน้ำเข้าไปหลังจากแค่กดแล้วนี่อันนี้คือได้รสชาติแซ่ล์นะมีฟองขึ้นมาเลยแล้วก็โคนอีกโคนอีกโคนอีกเนาะยังบูพอเขามักโคนเนาะก็โคนเพิ่มอีกโคนไปโคนมากโคนไปโคนมากแล้วสุดท้ายจะเป็นจะไหนเนาะโคนมีแต่คนกับโคนบุกินจากเพื่อเนาะหลังจากนั้นเขาก็เบิงว่ามันได้แล้วจังก็มานั่งเซฟซิแล้วก็ ยีฟก,กาแฟอาราบิก้าวีกาแฟเนาะอันนี้คือหลังจากที่ยาคุ้นก็โดนแล้วมันจะเป็นแบบนี้เป็นจอกสวยงามอีหลีเนาะกาแฟอาราบิก้าเป็นกาแฟแซบมีรสาติเนาะขอขอบใจสำหรับท่านใดที่อยากถั่งชื่อไปกินเนาะทดลองได้เลยเนาะสามารถติดต่อต่ามเอร์โทร้าพเจ้ามรือคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย